นะวันนี้เราอยู่กับช่องมาริโอไม่รู้แล้วก็ช่องอะไรครับนายซิกนะครับ มีอะไรจะพูด
เดี๋ยว
มีอะไรจะพูดบ้าง
ใครไม่กดไลค์คลิปนี้เป็นเกย์แล้วไม่กดติดตามด้วย
ใช่ แถมคนนั้นจะไม่มีน้ำยาด้วย
แค่ไม่มีน้ำยา ใช่ อ่ะไปดูกันเลยไปฟาร์มกัน
ใช่และ คุณนายซิกเนี่ยเขาก็ทำคลิปด้วยนะครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่ทุกคนกดทำนี้คนทำด้วยไป
เอ๊ะมีอะไรจะพูด
ไป
อัดคลิปอย่าลืมลงคลิปด้วยนะอัดคลิปอะ
ไป ไปก่อนน้ำแข็ง
ไป อะ
ก่อนน้ำแข็ง
ไปไปไปก็ไปโอ้ยเฮ้ยไว ก่อนไหนนะก่อนไหนนะ เฮ้ย โหเสียงดังไปต้องปิดเสียงเกมซะละ
เฮ้ย
ปิดเสียงเกมไป เหลือหนึ่งพอ
ระวังระวัง
แบบนี้ปิดเสียงเกมไปเลยปะ ปิดเสียงเกม
เอ๊ะ
อะไร
เมื่อกี้เราดันฆ่าคนหาตายอะ
ก้อนน้ำแข็งเหรอ
ห้าหก
ไปก่อนไหนนะไปก่อนไหนนะ
ว่ามันแค่
ก่อนน้ำแข็ง โอเค โอเค
ทำแบบ
น้ำแข็งอยู่ข้างหน้า เกาะน้ำแข็งอยู่ข้างหน้า ผม
เอ็งมาช่วยกันกดมาพูด
เฮ้ย ใจเย็นนะดิ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าผมใช้ผลอะไรคนที่ยังไม่เคยเล่น Blox Fruits นะครับ ผมใช้ผลควัน บักปะเนี่ย นี่ใช้ skill ทำไมบินได้วะ เฮ้ยเฮ้ย กูเต้นเลย ขึ้นไม่ได้เลย
ตอนเนี้ยไอ้ตอนที่เอก
พลังหนักจัดพลังหนักจัด
เล่นเลย ตอน
เฮ้ย
ที่ เพื่อนเขาพูดตอนไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เรา เอาไป
ใส่พลัง
แล้วเราจะโอ้ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราจะใช้พลังกับเบบี้ ย้อนจอขอโทษขอโทษขอโทษนะขอโทษนะ ทำสิ่งนี้แลกกับการขอโทษได้ไหม ทำแบบนี้แลกกับการขอโทษได้ปะแบบเนี้ย มา เอา
เอา
เราจะตี NPC ชื่อ ยอด อย่า ผลปืน อย่า
เพิ่ม
อย่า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  อย่า มา อย่า What the fuck? What the hell?
เนี่ยมาดูดิ เพิ่มความเก๋ เอ้า
เฮ้ยหีบสมบัติหีบสมบัติเก็บไปเลย สวัสดีครับพี่สุดเกย์ฮาฟู
เย้ทำได้แล้ว
กลับบ้านดีกว่า กดกลับบ้าน เอาเฮ้ยเคยใช้พลังใส่ ซื้อ What the ซื้อ ปาปูปาปาปา ขอตัวสู้ด้วย What the เวล104เหมือนเดิม
โอ้งั้นเองก็ฝาก เรา200เข้าไอ้ที่
ปาแปปูปาปาปา
พูดก็ควรตายเลยนะ 65 นาที เออ
ปาปา ลิขสิทธิ์ไหมว่าเพลง เดี๋ยวต้นทอง
พูดว่าอะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
นี่ มึงไปไหน
ไปไหนไม่บอก จะรักเธอนะ
รู้ว่าเองฝัน
เออมึงรู้ได้ไงกูฟาร์ม มึงได้กิน
ได้กินที่เองยังไม่ได้ล้างตูดล้างอะไร
<laughs> อะไรวะ กวนส้นทีน
ไม่ยาก
เฮ้ยยา กำลังฟังอยู่
เมื่อกี้แกพูดว่าอะไร
เอ้ยการ์ตูนเราฟาร์มแสง เฮ้ยเราพูดว่าเราฟาร์มเสร็จแล้วเจ๊
เวนโก้อะไรเออ เวนโก้
ไม่เราพูดว่า นกเขียวอร่อยจังเลย
ไอตอนที่เราบอกว่าเพื่อนใหม่เราเวนโก้แต่แกบอกเรา เรียน บอก
อะไรไม่ได้พูดเลย
ถ้าไม่ตายสรุปไป
<laughs> โดนตีนไปค่ะ
นี่ดูมันส้นตีนตอน skill แรกเหรอ เนี่ยดูนะถ้า คนตีนมาคนตีนมา
อะไร What the fuck What the fuck
ใคร ใครทำแกอุ้ยไม่รู้เลยอะใครทำแก
แกนั่นแหละ
ทุกคน
เดอโมเลยแกนั่นแหละ
บอก คนจะต้องรู้ว่าเป็น ทุกคนจะบอก ทุกคนบอก ทุกคนมองมาแล้วนะว่าผมมีผู้ แกยังจะไปอยู่ คนมาว่า คนที่คนไปที่เลยไม่
Where they go, where they go, and
นี่ก่อน เราควรจะบอกความลับอย่างสุดท้ายให้ผู้ชมรู้
อ๋อรู้แล้วความลับอะไร1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8ใครดูเจ้าแกะน้อยมาก็จะรู้นะว่ามันร้องแบบนี้
ไม่ใช่ อันนี้เขาบอก
6 บวก 6ได้12 7 บวก 7ได้14 8 บวก 8ได้16 9 บวก 9ได้18
1 บวก 1ได้ 1 2 บวก 2ได้ 2 3 บวก 3ได้ 8 6 ได้ 9
3 บวก 3ได้8 4 บวก 4 ได้ 6อันนั้นมันมีมอันนั้นมันมีมอันนั้นมันมีม มีมมีมขี้
เฮ้ยเอา สิ่งที่เรา
อู้อู้
บ้านเราอยู่
อย่า
ไม่ฟังแล้วเนี่ย
ไม่
บอกว่าเราควรบอกที่อยู่ของเราให้คนดู ที่อยู่ว่าอยู่อย่างไร
ตอนนี้เราใช้ปืนฆ่า
ควรนะ
NPC โอ้ NPC โคตรกาก การ์ตูนอยู่ไหนเนี่ย
บอสเยติอยู่
การ์ตูนอยู่ไหน
บอสเยติอยู่
การ์ตูนอยู่ไหน
แล้วบอกว่า เยติอยู่
การ์ตูนอยู่ไหน
บอกไปฝากเสียงเธอต้องพูด
โอเค แค่กวนส้นเฉยๆ นี่ไง จึ๊บ จ้ะ ChatGPT ออกลง แล้ว
ก็ตลาดแล้วที่เราควรพบ่
นับเพื อน อย่า นี่ เย่โอเค
ตอนนี้
เราฆ่าได้แล้ว
ตอนนี้เราควรปิดคลิปแล้ว มา
อ่ะปิดคลิปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบา ยว้าว ไม่รู้จะเลือก